ครับนี่คือการสอบครับ สอบที่1นะครับ คือการอ่านรหัสปัญหานะครับ เปิดกุญแจ หลอด FI กระพริบ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 มีรหัสเดียวครับ รหัสปัจจุบันคือรหัส 8 ครับ
8
ตัวตรวจจับตำแหน่งเร่งครับ ผ่านด่านที่ 1 ด่านที่ 2 คือการเรียกดูปัญหาในอดีต เปิดกุญแจครับ หลอดติดขึ้นระดับลง ไม่มีการกระพริบ แสดงว่าไม่มีปัญหาปัจจุบันครับ แต่กำลังจะไปสู่กระบวนการเรียกดูปัญหาในอดีตครับ การเรียกดูปัญหาในอดีตคือ off
ถอด
ถอด
เสียบ
เสียบ on ปัญหาในอดีตของรถคันนี้คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 รหัสปัญหาในอดีตคือรหัส 8 ครับ
8
ตัวติดจับตำแหน่งเร่ง ผ่านด่านที่ 2 ครับ ด่านที่ 3 คือการลบปัญหาในอดีตครับ off ถอดเสียบ on แล้วก็ดึง
ดึง
แล้วก็เสียบภายใน
แล้วก็เสียบ
5 วิครับ ถ้าสำเร็จหลอดจะกระพริบทีครับ กระพริบทีแสดงว่าสำเร็จครับ ต่อไปสู่ด่านที่ 4 ครับ คือการรีเซ็ตครับทำการปิดกุญแจ off ถอดแล้ว
เสียบแล้ว
เสียบแล้วทำการช็อตขั้วครับช็อตขั้วเซ็นเซอร์อุณหภูมิครับ เสียบเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ ช็อตขั้ว จับแตกกันครับ แล้วก็ on แล้วก็ดึงออกภายใน 5 วิครับ ในหนังสือบอกว่าภายใน 10 วิ แต่เราภายใน 5 วิก็อยู่ภายใน 10 วินั่นแหละครับ ดึงออกครับ สำเร็จครับหลอดไฟกระพริบถี่ครับ ผ่านด่านที่ 4 ครับ นี่คือการทดสอบครับ ขอบคุณครับ กด stop เลย